永遠に続くストーリー破り捨てて自分自身を描いてゆこう。これはきっと終わりじゃなくて始まりへと向かうスタートだ。目指す未来はまだつかめないけど。
อ่ะนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยฮะวันนี้อยู่กับผมกับบีอีกแล้วเนาะนะครับกับเกม Saomd นั่นเองนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารนะครับประจำวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับเดือนตุลาคมนะครับว่ามีอะไรเข้ามากันบ้างเนาะนะครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับก็จะมีอ่าตู้ใหม่เข้ามาอยู่หนึ่งตู้นะครับแล้วก็มี rank นะครับมาอยู่หนึ่ง rank นะครับก็จะเป็น rank ไร้ธาตุเนาะนะครับก็อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับตู้ใหม่กันเลยดีกว่านะครับว่าตู้ใหม่เนี่ยนะครับ skill จะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ก็เป็นการแต่งชุดแฟชั่นนะครับ ที่อ่าทางบันไดน่ะนะครับเขาใส่มานะครับ อันนี้ก็ ทำ <laughs> เออ โอเค <laughs> นะครับ แล้วก็อ่ายูกินะครับจะเป็นอ่านักเรียนนะครับของ Underworld นะครับ ซึ่ง อ่า อันนี้นะครับ อืม ไม่โอเคที่สุดเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าอะไร เพราะว่าอ่าดูดิท่านผู้ชมดูสัดส่วนมันแบบมันไม่ใช่อ่ะท่านผู้ชมสัดส่วนมันไม่ใช่อ่ะ จริงๆ <laughs> เออนะครับอ่ะข้ามๆไปนะครับ <laughs> เนี่ยถ้าถ้าเป็นสัดส่วนของไอ อาอลิสกับอาอาอาซึนะเนี่ยใช่นะครับ แต่ว่าสัดส่วนของ โตกับยูจิโอนี่มันไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่นะครับ ดูหัวดิ หัวมันเหมือนแบบตัดมาเองอะ <laughs> นะฮะ ส่วนอายูกิกับชุดนักเรียนนี่ใช่นะครับ โอเคผมรับได้ แต่ว่าอ่า ตัวเนี้ยไม่ใช่นะครับ <laughs> เออถ้าถ้าเป็นชุด War Off เนี่ยคือผมจะไม่ว่าเลยนะ <laughs> จริงๆนะครับ หรือว่าเป็นชุดไอ้นี่ก็ได้ชุดจากอ่า ลอซองก็ได้นะฮะผมจะโอเคกว่านี้นะครับ แต่ว่าชุด เอส เอล มันไม่ใช่ท่านผู้ชม <laughs> ขำหนักมากเลยตอนตอนแรกอะที่ ที่เห็นนะ <laughs> นะครับโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู skill กันก่อนเลยดีกว่านะครับว่า skill เนี่ยนะครับมันเป็นยังไงบ้างเนาะนะครับ skill นะครับก็อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตบอกสายก่อนเนาะนะครับอลิสนะครับเป็น rapier ไร้ธาตุเนาะนะครับยูจิโอนะครับเป็นอ่าดาบคู่ไร้ธาตุนะครับอายุกินะครับเป็นดาบเดี่ยวนะครับไร้ธาตุเนาะนะครับ skill นะครับมีอะไรกันบ้างครับป่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะฮะ skill นะครับก็จะเป็น buff โจมตีนะครับให้กับสมาชิกในปาร์ตี้นะครับแล้วก็ core skill นะฮะก็จะมีอ่าลิงก์โจมตีนะครับอ่าส่วนการสถานะเนี่ยนะครับจะเป็นเผาไหม้นะครับ อ่าถามว่าโอเคไหมนะครับสำหรับตู้นี้นะครับอ่า ผมอะโอเคนะครับ แต่ว่าคนอื่นน่าน่าจะไม่โอเคสักเท่าไหร่นะครับ เกี่ยวกับชุดโตกับ <laughs> คือหยุดถั่วหลอไม่ได้จริงๆนะท่านผู้ชมครับ <laughs> นะฮะก็ถามว่าตู้นี้น่าเปิดหาไหมนะครับ ก็มันน่าเปิดหานะครับ เพราะว่าตัวไรธาตุเนี่ยนะครับ มันไม่มีตัวไหนที่อาการเผาไหม้เลยใช่ไหมนะครับ นอกนอกจากตัวกันล้ม อย่างเช่นอาอาสนาเทพนะครับ โอเคนะฮะถามว่าตัวนี้มีอ่า assist skill ไหมนะครับ มีนะครับสำหรับ assist skill นะครับ โอเคนะครับ ก็ อ่าใครที่มีเพชรนะครับ ก็เปิดเปิดแค่ step แรกพอนะ เพราะว่าอ่าเรามีเทพอยู่ก็คือนอนเมดนะครับ ถ้าสมมติอ่า rank นี้นะครับอ่าสถานะทั่ว map เนี่ย อ่าก็ควรเปิดหานะนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวตู้นี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเปิดหาเนาะอ่ะฮะก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าน่าเปิดหาไหมนะครับอ่าผมขอพูดอย่างนี้ดีกว่านะ แล้วแต่ศรัทธาของท่านผู้ชมนะครับ โอเคนะครับอ่ะนะครับ เดี๋ยวเราไปไปที่อ่า rank กันต่อเลย rank กันก่อนเลยนะครับ อ่านะครับตู้ rank นะฮะ เฮ้ย เข้าผิด ขอโทษครับอ่ะตู้ rank ฮะ ตู้ rank ตู้ rank อ่ะ <laughs> คือมันพีคมากเลยเว้ยท่านผู้ชมดูดิ <laughs> ตายตายคลิป คลิปนี้จะเป็นคลิปที่แบบว่า <laughs> หัวเราะทั้งทั้งคลิปนะครับ <laughs> ดูดิ <laughs> ตู้แรงก็เพี้ยนเลยเกินนะครับ อ่านะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill ของอ่า <laughs> เดี๋ยว หาชื่อแป๊บหนึ่งนะครับ เอ่อบูสวิตฮีโร่นะครับ <laughs> คิริโตะนะครับ อันนี้ก็เป็นอ่าการเปลี่ยนหัวนะครับ อ่า <laughs> ผมว่าชุดเนี้ยเฮ้ยมันมันยังโอเคนะ แต่ว่าเอ่ออย่าไปเปรียบเทียบกับกับมันเลยดีกว่าเนาะนะครับ โอเคนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น rank ใหม่นะครับ ก็ถามว่ามันซ้ำกับ rank ที่รีมานะ โอเคนะครับ คือมันซ้ำกับ rank ที่รีมาเนาะนะครับ ก็เมื่ออัพเลเวลหนึ่งร้อยนะครับ ก็จะอ่าเหมือน ยู จี โอ เลยนะครับ แต่ว่า skill ก็จะปรับเปลี่ยนไปตามเวลานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill กันก่อนเลยดีกว่าเนาะนะครับ ก็คิคิริโตะนะครับร่างอัศวินนะครับ ที่อ่า ไม่ใช่ ยู จี โอ ร่างอัศวินนะฮะ อันนี้ก็เป็นดาบเดี่ยวนะครับ เป็นอ่าดาบเดี่ยวธาตุน้ำนะครับ อ่ะ skill มีอะไรบ้างนะครับ ก็ skill นะครับ ก็เมื่อทำการใช้ skill นะครับ ก็จะมี heal นะครับให้กับตัวเองนะฮะ แล้วก็อ่าเมื่อทำการ parry นะครับ มันจะสุ่มนะครับอ่าเด้ง เอ็ม พี นะครับให้กับเรานะครับ หรือหรือหรือมันจะเด้ง เอ็ม พี ให้กับเราเลยนะฮะอ่า skill อ่าแล้วก็เมื่ออัพเลเวลเก้าสิบนะครับอ่าการอ่าคอ skill เนี่ยนะครับมันก็จะทำงานยิ่งขึ้นดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เมื่ออัพเลเวลหนึ่งร้อยนะครับอ่า skill heal เนี่ยนะครับก็จะแรงขึ้นนะฮะก็จะประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับตัวตัวนี้นะครับ แล้วก็มีดาบมาใหม่นะครับ อันนี้เป็นดาบใน rank นะ อันนี้ก็เมื่อใส่ให้ตัวละครธาตุมืดนะครับอ่า เอ็ม พี นะครับจะลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ Attack นะครับจะเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เมื่อเล่นอ่าใน multiplayer นะครับอ่า skill นะครับ แล้วก็อ่าการติดคีเนี่ยนะครับก็จะเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ก็จะประมาณนี้เนาะนะครับ แล้วก็ rank นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบ นะครับจนถึงวันที่ สิบ นะครับเดือนหน้านะฮะก็มีเวลาทำเยอะเลยนะครับนะครับ แล้วก็ trick ของบอสก็คือนะครับอ่าอ่าตัวไรธาตุนะครับที่อ่ามี damage แรงๆนะครับลงไปนะครับ หรือว่ามีคอส skill ที่อ่ามีแบบมีเสริม damage อะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคนะครับก็จะประมาณนี้เนาะนะครับอ่าโอเคครับก็สำหรับใครชอบคลิปอ่าอ่า <laughs> ใครคิดอะไรกับตู้นี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะ คือผมอ่ะขำกับเพื่อนแบบอ่า <laughs> อย่าอย่าไปนึกถึงมันเลยนะท่านผู้ชมครับตัวเนี้ย <laughs> คือดูหน้าหน้าเนี้ยคือรู้สึกแบบว่าโอเคนะ แต่ว่าพอพอดูหน้านี้ปุ๊บ ไหนว่า พอดูหน้าหน้านี้ปุ๊บมันไม่ใช่นะท่านผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู rate กันก่อนเลยดีกว่านะครับว่า rate มีสามตัวเองท่านผู้ชม rate หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะนะครับก็ใครคิดยังไงกับตัวนี้บ้างนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เนาะนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับสำหรับใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กด subscribe เอาไว้เนาะนะครับเพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆนะครับจากเกม เอส เอ โอ นะครับหรือว่าเกม Vanguard ได้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ see you again ครับผม ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีกับตู้วันพรุ่งนี้นะนะครับบ๊ายบายครับ